ทุบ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  ทำเบ้าหลอมแล้วก็เทได้เลย ตัวนี้จะเทให้ดูไหมครับ ได้แล้วขั้วอย่างตัวนี้ผมเสริม ในกรณีที่ตะกั่วไม่ค่อยร้อน มันจะไม่ละลาย สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่าน พบกับผมอีกแล้วนะครับ พงษ์ จินดา สโลแกนซ่อมให้พัง จากร้านบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้ผมมาหล่อขั้วแบตเตอรี่แบบง่ายๆ แบบไม่มีเบ้าไม่มีแบบหลอมนะครับ ใช้สิ่งที่ใกล้ตัวนะครับ เนื่องจากเนี่ยครับแบตเตอรี่ตัวที่ผมใช้งานกับโซลาร์เซลล์ มันมีอยู่หนึ่งลูกที่ โดนตัดขั้วไป ไม่ใช่โดนขโมยตัดขั้วเหมือน โจรลักเศียรพระไม่ใช่นะครับ ตัวนี้พอดีร้านแบตเตอรี่เป็นแบตที่เขาไป turn ร้านแบตก็ตัดออก ผมไปลองคีบดูแล้วปรากฏว่ามันอยู่ 80% เลยนะครับ เอามาฟื้นฟูอีกนิดหนึ่ง เห็นว่ามันโอเคก็เลย นำมา ฟื้นฟูใช้นะครับ ก็ฟื้นเสร็จก็เนี่ยครับ สภาพ 81% 459 CCA 6.68 มิลลิโอห์มคราวนี้เมื่อใช้นานๆไอ้ที่เขาตัดขั้วออกมันไม่แน่นนะครับ ขันด้วยตะปูเกลียวก็ได้ไม่นานก็ได้สักอาทิตย์2อาทิตย์ หนึ่งเดือนก็หลวม ขี้เกลือขึ้นนะครับ ไม่เหมือนกับพวกนี้จะแน่นหนาดี กับพวกที่มีขั้ว ผมก็เลยวันนี้ถือโอกาสหลอมขั้วใหม่นั่นเองครับ โดยใช้อุปกรณ์ ที่มี โอเคครับ เดี๋ยวเอาออกไปทำด้านนอกดีกว่าจะชัวร์กว่า จริงๆแล้วผมทำเสร็จไปหนึ่งแล้วนะครับ แรกเริ่มว่าจะไม่ถ่ายคลิป แต่เผื่อเป็นประโยชน์นะครับ ก็เลย ถ่ายให้ชมโอเคครับ คราวนี้ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ก็มี 1 ตะกั่วถ้าไม่มีเราก็หาตามแบตเตอรี่เก่าๆ ตัวนี้เป็นของ แบตเตอรี่ลูกเล็ก 3M เล็กๆนะครับ ผมก็งัดเอาขั้วพอดีผมล้อมละลายหมดแล้ว แบบที่เป็นขั้วสี่เหลี่ยม มีน็อตนั่นแหละครับ ผมหมุนเอาน็อตมันออกแล้วก็หัก แล้วก็ทุบเอา ตรงขั้วมัน และ จุดที่จะมีตะกั่วเยอะๆ ก็จะมีที่ขั้ว ตะกั่วแหละครับขั้วบวกขั้วลบ และอีกจุดหนึ่ง ก็จะมีขั้วสะพานไฟที่เชื่อมจากแต่ละเซลล์มาหากัน อย่างตัวนี้ 1 2 3 4 5 6 เซลล์ ตัวเชื่อม 6 เซลล์เข้าหากัน โดยที่มัน จะเชื่อมตรงนี้ ตรงนี้เชื่อมนี้ แล้วก็นี่อนุกรมไปเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตดู มันจะเห็นรู เชื่อมนะครับ พอดีผมงัด งัดทำก่อนแล้ว หรืออย่างลูกแบบนี้งัดก็จะมีเหมือนกันมีตะกั่ว ส่วนในนี้ที่เป็นแผ่นธาตุนะครับมีน้อยมากเอาตะกั่วที่เชื่อมที่หัวแบตเก่าและก็ที่เชื่อมแต่ละเซลล์เข้าหากันแต่ละแผ่นธาตุ นะครับอย่างตัวนี้ได้เยอะพอสมควร ครับ ตัวนี้คือหักเอา ตัวที่เชื่อมไปหมดแล้วนะครับตัวนั้นจะมีเยอะ ผมหัก ออกหมดแล้ว ในแผ่นธาตุก็พอมีบ้างแต่ ไม่เยอะเท่าไหร่ในแผ่นธาตุเราต้องเลือกให้ถูก ควรใส่ถุงมือนะครับเพราะมีเคมี ในแผ่นธาตุเราก็เอาที่ตัวที่เป็น ตะกั่วหรือไม่ก็เอาแค่เฉพาะ ขั้วก็เหลือๆแล้วนะครับจริงๆแล้วตะกั่วผมมีพอแล้วนะครับที่หลอมจากลูกเมื่อกี้ ได้หนึ่งลูกได้หนึ่งข้างแล้วอีกข้างก็ตัวนี้ก็เหลือๆแต่ไหนๆนะครับจะรื้อให้ดู ลองดูว่าลูกนี้จะได้เยอะหรือเปล่าเพราะมันแตกอยู่แล้วนะครับ ผมใส่กาวไว้ ซ่อมให้พัง ตามสโลแกนเลยครับ ทุบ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  เดี๋ยวมาดูกันว่า มันมีเยอะหรือเปล่ารุ่นนี้ นี่ครับ มันก็ค่อยๆออกแล้ว นี่ครับ ตรงบริเวณที่จะได้ตะกั่วก็คือสายคือสะพานเชื่อมแต่ละแผ่นธาตุเข้าหากันแต่ละแผ่นธาตุและก็แต่ละช่องเซลล์ เข้าหากันนี่ก็เป็นตะกั่วนะครับเดี๋ยวผมหัก ได้เยอะเหมือนกัน เราก็ทุบเอาในฝาด้วยนี่ก็ตะกั่วหนักๆแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวดึงออกมาดูด้านนอกตัวนี้ลงทุนรื้อให้ดูนี่ครับแต่ละแผ่นธาตุแต่ละเซลล์ เราก็เอาตะกั่วบริเวณนี้ควรที่จะสวมถุงมือเพราะมีน้ำกรดอันตรายแต่ตัวนี้ผมทิ้งไว้นานก็แห้งอยู่บ้างแล้วล่ะครับ ไม่เป็นไรผมมันด้านแล้ว ก็เดี๋ยวค่อยรีบล้างมือ เนี่ยครับจากนั้นก็นำไปหลอมที่ผมหลอมผมก็ใช้กระป๋อง เก่าๆแล้วก็จุดไฟ ระหว่างนี้ก็รอ ให้ไฟมันติดก่อนพอดีผมเพิ่งใส่ถ่านเข้าไป ทำเตาแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องพิถีพิถันหรือไม่ก็แบบนี้ครับเก่าๆมาทำได้เหมือนกัน กระป๋อง หาซื้อนมกระป๋องเอากระป๋องมัน เทนมทิ้งไม่ใช่นะครับหาเก่าๆก็รอไฟติดซะก่อนครับเมื่อไฟติดดีแล้วเราก็จับไก่มา เอ้ยไม่ใช่สิเราก็ ต้มตะกั่วให้ละลายหลอมละลายนะครับ ตอนนี้มัน ก็เริ่มละลายแล้ว เริ่มละลายบ้างแล้วนะครับ หรือเราก็ เอามือกวนช่วยไม่ใช่นะครับ หาเหล็ก ทำงานกับ ชุดไฟพวกนี้อันตรายความร้อนนะครับผมโดนลวกมือมาแล้ว ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับละลายแล้ว เมื่อมันละลายมันจะมีขี้อยู่ด้านบนถ้าเรารีบก็เทได้เลยขี้มันจะไม่ไหล ที่มันไหลก็เป็นน้ำตะกั่วนะครับ แต่ถ้าอยากให้ได้สะอาดหน่อยเราก็มาเทใส่ภาชนะ อะไรสักอย่าง อย่างตัวนี้ผมเท ใส่ตัวนี้ นี่ครับ จริงๆแล้วผมมี ตะกั่วพอใช้อยู่แล้วแต่คือทำให้ดูถ้าเราจะเอาให้มันสะอาด จริงๆไม่ต้องก็ได้เททำเบ้าหลอมแล้วก็เทได้เลยตัวนี้จะเทให้ดูนะครับมันจะมีขี้อยู่ด้านบน เมื่อเราเท มันก็จะไหลเฉพาะ น้ำตะกั่วครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ทิ้งให้เย็นแป๊บหนึ่ง เราก็เคาะ เอาขี้พวกต่างๆนั้นออกได้เลยครับ มันก็จะสะอาด แล้วต้มอีกรอบก็ได้รอบเดียวก็ได้นะครับ เพราะมันไม่ไหลมันจะไหลหนักเฉพาะตะกั่วที่มันหนัก ไม่มีปัญหาอย่างนี้ที่ผม เคาะเมื่อกี้ จากนั้นเราก็มาเตรียมขั้วที่เราจะหลอมนะครับอย่าให้มีสิ่งสกปรกความชื้น ก็โดยกระดาษทรายขัด จนขาว เพื่อให้การหลอมนั้นมัน ติดดีนะครับการหลอมละลายมันติดดีที่สุด โอเคครับ ก็ขาว มองมุมนี้ไม่ขาว นี่ครับมุมนี้ขาววับเลยโอเค อีกชิ้นหนึ่ง ที่จำเป็นก็นี่ครับแผ่นอลูมิเนียม หาได้จากแผ่นอลูมิเนียมหลายๆอย่าง กระป๋องเบียร์กระป๋องอะไรต่างๆนะครับเอามาตัดลักษณะนี้เราก็หาซื้อเบียร์มาเราก็เทน้ำเบียร์ทิ้ง เอากระป๋องมันมา
Okay.
ใช้นะครับ ไม่ใช่นะครับไม่ลงทุนขนาดนั้นหาเก็บเอาเก่าๆมีเยอะแยะตัดให้ได้อย่าให้มีคมอย่าให้คมนะครับ จากนั้นเรามาทำแบบโดยปกติแล้วมันมีแบบสำหรับหล่อสำหรับหลอมขั้วแบต มันจะมี สองตัวคือตัวบวกและตัวลบขนาดมันไม่เท่ากันนะครับ แต่ตัวนี้เราไม่ได้ทำเป็นอาชีพไม่ได้รับหลอมแค่หลอมของตัวเองใช้ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ อีกอย่างก็คือกระดาษกาวครับจัดการลอกไว้เลย เป็น เส้นๆคล้ายไม้บรรทัดอย่างนี้แตะไว้ก่อนจากนั้น ให้เราดูขั้วที่เราจะหลอมนะครับตัวนี้เอามาเป็นแบบ ตัวนี้ขั้วบวกผมหลอมไปแล้วคราวนี้ผมจะหลอมขั้วลบขั้วที่เขามีขายก็มีมา2นะครับสำหรับบวกสำหรับลบเช่นกันก็เอาที่ด้านไม่ค่อยมีคมลงล่างด้านใน ล่างด้านในนะครับจับดูเพราะเวลาเราแกะมันง่ายจากนั้นครับนี่ครับ พยายามให้ตาม รูปร่างเดิมมัน ให้มากที่สุด ครับ จากนั้นกระดาษกาวที่เรา เตรียมไว้ก็จัดการพันเลยครับ สำคัญที่จุดนี้ ถ้าทำให้แบบเหมือนมันก็เหมือน มันจะ ไม่เป็นรูป กลมเลยนะครับถ้าดู จากมุมนี้จะเห็นว่ามันจะแหลมด้านบน ด้านต่ำมันจะเป็นโคนสำหรับยัดขั้วง่ายนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็จะเช่นกันเราต้องจำแบบให้ได้ว่าด้านไหนด้านบนฐานด้านล่างนะครับโอเคกันครับที่เราได้แบบที่เราไปทำมาแล้วนะครับ ก็นำมาวางให้อยู่ ตรงกลางมากที่สุดแล้วก็อย่าให้เอียงด้านใดด้านหนึ่งนะครับวางให้ได้กลางและพยายามอย่าให้เอียงจากนั้นครับ สิ่งใกล้ตัวท่านใดมีดินน้ำมันก็ใช้ดินน้ำมันผม ทำอยู่กับดินนะครับ ดินที่ชื้นๆนะครับ เอาแบบนี้เลยลูกทุ่ง อย่าลืมปิดฝาพวกนี้ให้แน่นเดี๋ยวเศษดินเศษตะกั่วจะเข้าเมื่อเราวางได้ กลางที่สุดแล้ว กดไว้แล้วก็เอา ดินมาโปะรอบฐานเพื่อไม่ให้มันขยับ แล้วก็ป้องกัน ตะกั่วมัน ไหลออกด้วยนะครับ ฐานนี้ก็ เป็นฐานไม้ยูง อย่างดี ไม่ใช่นะครับผิดกฎหมาย ล้อเล่นนะครับ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองผมพูดเล่นนะครับเจ้าที่ป่าไม้ ไม่แนะนำ ให้ไปทำตัดไม้ทำลายป่า ฐานไม้ข้างๆแถวๆนี้แหละครับ ถ้ามีแก๊สก็ใช้แก๊สไม่ผิดกฎ เมื่อมันหลอมละลายดีเนี่ยนะครับ ถ้ามัน มีขี้ตะกอนอะไรด้านบนเราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรเพราะมัน ไม่ค่อยไหล ที่ไหลก็คือตะกั่วจากนั้นเราก็ไม่ควรเอาแบต ไว้ห่างนะครับที่เราจะหลอมเพราะกว่าจะเดินทางถึงบางที มันจะเย็นเสียก่อน ควรอยู่ใกล้ๆนะครับโอเคเราจะเริ่มเทกันคีบเราต้องค่อยๆยกดูนะครับว่าไม่มีปัญหา จากนั้นเราก็ มาระมัดระวังด้วยนะครับตัวนี้ เตือนผู้ที่ ที่ทำตาม มีดินเข้านิดหนึ่ง จะทิ้งไว้นานนะครับ เดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อนแล้วก็เท กะให้พอดีแล้วก็รอสักพัก ส่วนในกระป๋องก็ยังเหลือเยอะนะครับ ยังร้อนอยู่ ไปสักพัก คิดว่าแห้งเราก็เอาดินออกนะครับ แล้วค่อยๆแกะแบบอลูมิเนียม ซึ่งท่านใดที่ขี้เกียจจะทำแบบก็ เขาก็มีแบบสำเร็จรูปขายแค่มาวางให้อยู่กลางแล้วก็เทใส่แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับก็ง่ายดี แต่ก็ ไม่รู้อันเท่าไหร่ไม่สนใจจะถามนะครับ เห็นไหมครับได้แล้วขั้วยังไม่เย็นดีเท่าไหร่ จากนั้นเราก็ ตกแต่งนิดหนึ่ง ก็แล้วแต่นะครับไม่ต้องตกแต่งก็ใช้งานได้เลยก็ ไม่ผิดอะไร ปกติแล้ว มันจะเป็นรูปภูเขาก็คือจะใหญ่ด้านล่างด้านโคน แล้วก็จะรีบลงด้านบนนะครับถ้ามันไม่ได้รูปทรงเราก็ช่วยมันนิดหนึ่งรอยต่อของ เพื่อให้ใส่ขั้วได้ง่ายตัวนี้ผมก็จะไปซื้อขั้วมาใส่ให้มันแน่นหนา ส่วนอีกด้านก็ทำเช่นเดียวกันทั้งสองนะครับด้านบวกจะใหญ่กว่านิดหนึ่ง ใหญ่กว่าด้านลบเล็กน้อย หรือจะไปบัดกรีตรงฐานให้ แน่นหนาขึ้นก็ได้ แต่ก็ไม่จำเป็น นะครับ ก็ขัดแต่งเล็กๆน้อยๆ ถ้าทำแบบได้ดีก็ไม่จำเป็นเลยไม่ต้องขัด แค่นี้เราก็ได้ขั้ว แบตใหม่เรียบร้อย ถ้าจะให้ดีก็ ใช้หัวแรง ย้ำที่ฐานให้มั่นคงขึ้นนะครับอย่างตรงนี้ผมเสริม ในกรณีที่ตะกั่วไม่ค่อยร้อนมันจะไม่ละลายฐานด้านล่างกับด้านบนเชื่อมต่อกันดี แต่ถ้าความร้อนถึงดีๆก็ไม่จำเป็นนะครับมันจะติดเป็นเนื้อเดียวกันตอนนี้ก็โอเคได้ทั้งสองขั้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มยึดแล้วขั้วใหม่นะครับ ขั้วใหม่ บวกกับลบ ระบบ 24 โวลต์อนุกรม ผมต้องเชื่อมสะพานเข้าหากันก่อน ก็โอเคนะครับประมาณนี้ส่วนตัวนี้ก็ เป็นขั้วด้านลบ ลองสวมดู โอเค เข้าได้นะครับจะต้องคลายก่อน เรียบร้อย แต่ยังไม่ได้ขันให้แน่น ลองสวมดู ขั้วตัวใหม่ จากตัวในนี้ครับก็ สวมเข้าแล้วก็รอแค่จำสายก็ใช้ได้ เหมือนตัวอื่นจากที่ไม่มีขั้ว นะครับก็มีขั้วขันกับเขาละแน่นหนา ดีแล้วคราวนี้ก็จะมีแค่สายไฟ ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น สายของโซลาร์เซลล์นะครับเพราะขึ้นขี้เกลือแล้วสายแบบนี้ได้ไม่นาน นำกระแส DC นานๆก็เป็นขี้เกลือ เป็นสายไฟ กราว รถยนต์ผมเครื่องเสียงรถเมื่อก่อนนะครับ พอดีสายของ โซลาร์เซลล์หมดเพิ่งซื้อมาของมันจะเคลือบด้วยดีบุกอย่างตัวนี้ครับ ข้างในขูดดูจะเป็นทองแดงและเคลือบด้วยดีบุก จะกันออกไซด์ได้อันนั้นคนละเรื่องนะครับออกนอกเรื่อง สรุปก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ใช้แค่เศษตะกั่วแล้วก็อลูมิเนียมกระป๋อง มาทำแบบง่ายๆนะครับได้แล้วครับใช้ได้แล้วผมลองโยกดู หลายรอบแล้วโอเคแน่นหนา ก็ใช้อุปกรณ์ที่มี ง่ายๆเศษตะกั่ว หรือตะกั่วจากแบตเตอรี่เก่า หรือตะกั่วจากการบัดกรีเมื่อก่อนผมเก็บเป็นเกือบกิโลนะครับเศษตะกั่ว แล้วก็ฝาเบียร์ กระป๋องเบียร์อลูมิเนียมนะครับมาทำแบบแค่นี้เสร็จแล้วใช้ได้เหมือนเดิม นะครับเอามาแชร์ให้ชมกันเล่นๆเพื่อเป็นประโยชน์ ก็ ท่านใดมีความคิดเห็นยังไงหรือมีแนวคิดวิธีการอื่นที่ง่าย ก็มาแชร์กันได้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ ก็ หรือมีข้อสงสัยอยากสอบถามพูดคุยทักทาย รายงานตัวคอมเมนต์กันด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ มาหลอมขั้วแบตโดยไม่มีเบ้าให้ดู ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ